เอาพี่น้อง การมัดต่อพี่น้อง มัดยาง อันนี้ปม ปมหักหลายไส้นี่ เนาะ นี่คือหัวปมพี่น้อง หัวปมใช้ เชือก เส้นเดิม นี่แหละพี่น้องเส้นที่มัด ไปเมื่อสักครู่นี่ เอามาม้วนเป็นตะกรุดเบ็ดพี่น้อง คือกันมองง่ายๆคือกันกับเฮ้ายักเบ็ดพี่น้อง แล้วก็พันพัน พันพันรอบแล้วก็สอดหูขึ้นบนแล้วก็ถึงส่วนข้างล่างเนาะ เสร็จแล้วก็ ทำเสร็จเรียบร้อย ไปจุ่มที่กาวร้อนพี่น้อง จุ่มที่กาวร้อนให้แห้ง มันมัน มีบางคนพี่น้อง มีบางคนบางท่าน ว่ามันแข็งกัดยางอันอันนี้ก็ใส่ดุลพินิจเอาเองพี่น้องหรือจะขอดให้เป็นปม อย่างที่ผมเห็นในเบื้องแล้วเนาะ หรือจะขอด ให้เป็นปมเอาสั้นก็ได้พี่น้องแต่เวลาเรา เข้ามัด ตัวนี้ มันจะรัดได้ดีกว่าพี่น้อง ถ้าทำปมแบบนี้มันจะรัด เชือก ได้ดีกว่า เอาผู้ใดที่เฮ็ดตามฮักหลายกัน บ่ว่ากันบ่สงวนพี่น้อง ยัดเลยมักไฟมักมันพี่น้อง <laughs> ยัดลงไปเลยพี่น้องแต่มื้อนี้บ่มีครีมปากแหลมพี่น้อง ใส่ครีมหัวตุ่ๆตัวนี้ละ เนี่ย ดันลงไป ครับแน่นๆแล้วก็ดันลงเลยพี่น้อง
ติดขอบได้ติดขอบเด้อ โอ้ไม่เจ้าโอ้ดอกมาเนาะ ปล่อยไป หมาที่เก่ามันไล่ไปหรอวะ
เป็นครีมปากแหลม เอาที่ดันเขาลึกได้เนาะพี่น้องเพราะมันไปทางยาง
มีโปรเจกต์งานก็ไม่มีงานศิลป์
ตัวนี้มันบ่ทางยางเลยพี่น้อง เขาไปชนแล้วมันก็หยุด หาตัวช่วย <laughs> ใส่ตัวนี้แล้วพี่น้องช่วยดัน สุดท้าย โอเคพี่น้อง นี่อีกเส้นหนึ่ง ตัวนี้ยัดเข้าไปเรียบร้อยแต่ยังไม่ผูก
ตัวหนึ่งกระเทียมนี่เนาะ
ยัดตัวนี้เข้าไปก่อน
ตกมันก็ลืมอยู่แล้วแต่ว่า
ต้องใช้ตัวช่วยเหมือนเดิมพี่น้อง
คือทุกคนก็
โอเคพี่น้อง
แต่มันเป็นยังมีความสุขอยู่แต่ว่ามันก็ปนกันทุกอย่างทั้งทุกข์ ทั้งสุขอยู่นำกันหมดเฮ็ดจั่งใดก็ได้ ตามสัมผัสมันบ่มีอิหยังที่ว่าสิสุขล้วนล้วนมันมีทุกข์ล้วนล้วนมันทุกข์มากสุขมาก
อืมน้อยก็สุกน้อย
ทุกข์หน่อยก็สุขหน่อย อันนี้คือจริงๆเลย
โอ้ตอนนั้นผมตอนนั้นผมเคยไปเป็น นักร้องนำอยู่
จำบ่ได้ดอก
ผมจำได้อยู่เด้
จังว่ามันมัน
สมัยบักอีตีกลองมันผมเคยร้องเพลงเขา
จังว่าล่ะมันลืม
แต่ทีนี้เขาบอกให้เรียนตากแรกรุ่นนั้นเลย
จำบ่ได้ แต่ว่าความลืมนี่มันมีอีหลีบ่เชื่อผู้เฒ่าเลย เดี๋ยวเดี๋ยวสิไป แทงลง เอาเอาลงหิมเดียวแล้วแทงเพื่อเฮาเอามือกดตัวล่างขึ้นมานำมาประกบกัน เอาไหลอยู่ ประกบได้มันเอามือดันข้างล่างไปนำ เดี๋ยวมันสิยุบอันนั่นลงไปก่อนเออดันขึ้นมาเลยสุพรรณ ดันมองนี่เออเออดันขึ้นมาเลย เออมันจะได้กดไฟได้
อ้าวพี่น้อง
วางเปิดที่เหลือ
เสร็จแล้วก็
ยืดยืด
ได้ดัง
ที่นี่ผมดันไปก่อน
เป้าหมายแล้วก็ จัดการดึงเลยพี่น้อง ใช้เท้าเหยียบไว้เหมือนเดิมหรอผม แล้วก็ดึง ดึงแล้วก็หมุนยางช่วย หมุนยางช่วยพี่น้อง
เก็บก่อนพี่เก็บของไหมเก็บของเก็บของ
แล้วก็สอดเหมือนเดิม หนึ่งรอบ หมุนยางช่วยเหมือนเดิมพี่น้อง
ลูกพวง สื่อสารง่ายๆกับลูกพวงนี่ล่ะ
เหมือนเดิมเลยพี่น้อง สองรอบ แรงดึง
ก็ได้อยู่แต่ว่า
ให้ปมมันแน่น
แต่มันอยู่กับฝ่ามือเราดอกจังหวะ เราวางลงไป
เหมือนเดิมเลยพี่น้อง
เขาบ่ฝึกก็บ่เฮ็ดหยังก็ได้มันก็ต้องฝึกหมดนั่นล่ะ
สองรอบ
ฝึกจนได้เสียงที่ดี
แรงดึง
แต่ว่ามันตีได้ง่ายได้ตีอิหยังก็ได้
ให้ปมมันแน่น
ฝึกทักษะ จน
อีกก็ได้พี่น้อง
แปลหลายก็ปึกเป็นแปะ แต่เขาบ่ฝึกก็บ่เฮ็ดหยังก็ได้มันก็ต้องฝึกหมดนั่นล่ะ
หนึ่งรอบ เนาะพี่น้อง
ฝึกจนได้เสียงที่ดีโดยการตีก็ได้ ว่าว่าสิตีได้ง่ายได้ตีอิหยังก็ได้ ฝึกทักษะ จน
โอเค โอเคครับ ช้าช้า ช้าช้า ช้า ลากขี้แล้วก็ดึงเลย ดึงแล้วก็หมุนยางช่วย หมุนยางช่วยเลยพี่น้อง ครับผม พันก่อนก็ได้ พันหนึ่งรอบ รอบที่สองเราค่อยไปม้วน โอเคครับ แล้วก็หมุนยางช่วย โอเคครับ แค่นี้ เราก็มา ถอดให้เป็นปม
เอาขึ้นนี่ ว้ายพออะไรจบท่ากาว
โอเคครับผม จบเรียบร้อย ไหนน้องไฟเช็ค ไฟเช็คไปว่าอะไรอยู่เนาะ <laughs> เอ้า จุด ระวังอย่าให้โดนยางพี่น้อง ประกอบเลยพี่น้อง ประกอบเลย เอาลองดู เรียบร้อยแล้วพี่น้อง เรียบร้อยแล้วครับผม ประกอบเรียบร้อยเตรียมใช้งานเลยนี่ เอา โอเคพี่น้องจบ คลิปนี้ก็มีเท่านี้พี่น้อง เจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ก็ให้อยู่ดีมีแห้งสำบายดีสุขุสุขคนครับผมสำบายดีบ๊ายบาย